ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งหญ้านาพาไห่นะคะ ที่แชงกรีล่าตอนเย็น ก็จะมีม้าก็จะมาลี ถ้าเกิดเป็นช่วงเดือน 6 ก็จะเป็นทะเลสาบนาพาไห่แทน
นี่ว่ามันน่าจะมีการแสดงวัฒนธรรมแบบ มีเป้ามี แบบว่าโชว์การขี่ม้าแล้วก็โชว์การศิลปะ
ยิงธนูตรงนู้นอะไรเงี้ย
ใช้ธนู
อ้าวไอ้ยักษ์ตัวนั้นกำลังอึ
ไหน
มันหางมันชี้
อ๋อหางชี้
ตรงนี้ก็เป็นทุ่งหญ้านาพาไห่นะคะ ตอนเย็น
ชี้เป้าแล้ว
จามารีร้องทำไมลูก แดดมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้านาพาไห่นะคะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้แดดมาแล้ว ทุกคนที่กดชัตเตอร์นะคะ ปรุบปรุบปรุบ